สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะคะทุกท่านค่ะไปค่ะ ไปไหนมาไปดูนะคะถ้าอย่างนี้ไม่ต้องถามว่าไปไหนมา <laughs> เสบียงคืออะไรไปดูนะคะไปแว้นตลาดมานะคะทุกท่านค่ะไปดูค่ะว่าแม่นม ชีวิตเรียบง่ายไปตลาดไปจัดอะไรมาไปดูนะคะนี่เลยชีวิตแม่นมก็ง่ายๆนะไปดูนะนี่เลยไปจ่ายตลาดมาค่ะ
แม่นมไปจ่ายตลาดมานะคะนี่เลยค่ะว่าจะไปแป๊บแป๊บไม่แป๊บนะคะดูเอานะคะ
อยู่แบบพอเพียงแล้วก็ไปซื้อมากินแค่นี้มีแค่นี้นะคะทุกท่านนี่เลยไปดูกันค่ะว่าแม่นมซื้ออะไรมานะคลิปนี้ก็ไม่ยาวนะคะก็เอาสั้นๆเนาะประมาณนี้นะคะไปดูกันค่ะโอ้โห
เดี๋ยวไปดูกันรายละเอียดข้างในนะคะไปกันค่ะ
มันตกแตกซ่านั่นเลยนะของของค่ะของค่ะขอโทษทีของค่ะ ไปดูกันนะคะว่า มีอะไรมั่งกี่อย่างนะคะ คือสามอย่างห้าสิบบาทก็พี่น้องค่ะตลาดเนาะมันจะวายแล้วเนาะไปก็สายแล้วนะลงบ้านลงพรีเมียร์บ้านใหญ่แล้วก็แว้นไปเลยนะคะไปดูกันค่ะนี่ไงถุงเบอเริ่มเลยถุงเป็นกิโลน่ะถุงละยี่สิบบาททุกนั้นค่ะเป็นกิโลเลยนะ กิโลเขาบอกสามถุง สามถุงห้าสิบบาทเอาไปเลยทั้งหมดนะให้ไปเลยหกสิบบาทเขาจะขายถุงละ ถุงละสิบบาทหกถุงหกสิบบาทก็บอกว่าไม่เอานะประมาณนี้ก็เลยว่าเออมันเยอะไปไหมก็เลยเอาสามถุงห้าสิบบาทที่จริงอ่ะ อ่าขออีกหนึ่งถุงเขาไม่ให้ไม่ให้เขาไม่เอาอ่ะเนาะประมาณนี้เนาะเขาไม่ให้เขาไม่ให้เราก็ไม่เอาประมาณนั้นของซื้อของขายเราไม่บังคับเขาเลยเนาะเขาขายไม่ได้เขาก็ ก็ไม่ต้องเอาของเขาเขาขายได้เราก็เอาประมาณเนี้ยเราก็แลกเลยแลกเอาเอามะเขือเยอะเกินไปในตู้เย็นก็มีก็เลยเอาผักกาดมาหนึ่งถุงประมาณเนี้ยเนาะเอาไว้ต้มจืดนะคะประมาณนี้เนอะนี่เลย ที่เอามาดูนี่ก็คือนะไปตลาดสามสามถุงห้าสิบบาทเห็นไหมเอามือกลางขานะเนาะแม่นมชีวิตบ้านๆอายุก็เยอะแล้วเนาะอยู่วัยเกษียณแล้วนะคะแล้วก็ยังแว่นไปตลาดนะคะแว่นไปตลาดนัดหน้าบ้านนี่เองเนาะนั่นเลยไปซื้ออะไรมาไปดูนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างเนาะก็ไปซื้อมานะคะนี่ค่ะ นี่เลย ก็มีอะไรอันนั้นคืออะไรอ่ะอ๋อก็เรียกกระเพาะปลานะกระเพาะปลาก็สามถุงห้าสิบบาทเช่นกันค่ะสามถุงห้าสิบบาทแต่เขาไม่มีไข่เราบอกว่ามีไข่พี่น้องเอ้ยว่ามีไข่ ไข่ไม่มีบอกของเรามีไม่ต้องเอาก็ได้เขาก็ลดให้เนาะสามถุงห้าสิบบาทเขาก็ขายถุงยี่สิบแต่มันสุดท้ายท้ายสุดมันไม่มีอะไรแล้ว มันมีแต่นี่แหละน้ำมันก็เส้นมันน้อยๆนะก็มีไม่มีมีมีไม่มีแล้วก็ไข่ไม่มีก็แค่นั้นเองเครื่องปรุงก็มีปกตินะประมาณนี้แอดก็เลยว่าเอออะ เอาก็เอาประมาณนี้เนาะก็ช่วยน้องน้องก็จะกลับบ้านนะขาประจำอยู่แล้วขาประจำกันอยู่แล้วอร่อยค่ะของนางถือว่าถูกปากนะประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะคะทุกท่านค่ะ อือฮะโอเค อันนี้คืออะไรเอานี่ไงนี่ไงที่ชาร์จยุงโอ้โหยุงชุบจ้า ที่ชาร์จยุงเขาบอกว่าไปไปถึงก็ใช้ได้ก็ใช้ได้นะพอมาถึงก็โอ้โหพี่น้องเอ้ยหน้ายุงเนาะเอาน้ำยาอะไรไปเขาเรียกอะไรเอาใส่เบ็ดใส่ก็แล้วอะไรก็แล้วเพราะบ้านเรามันอยู่ข้าง ข้างสระน้ำเนาะแล้วก็ฝนตกลงมาในน้ำยังไม่แห้งเลยค้างอยู่ข้างบ้านเนี่ย ยุงก็เยอะเราก็ใช้ตัวนี้แหละใช้ประโยชน์เนาะไอตัวเล็กๆข้างในก็ไอตัวเก่ามันก็ชาร์จไม่เก็บแบตเตอรี่ไม่อยู่แล้วก็หนักด้วยอันนี้เบานะเบาแล้วราคาซอบลงมาไม่รู้คุณภาพไหนจะดีกว่ากัน เนาะมันก็เปลี่ยนทุกปีแหละฮะนั่นเลยซื้อมานั่นเลยเห็นไหม นั่นเลยซื้อซื้อหมวกนะนี่เอ็นหมวกเออนี่แหละ ซื้อหมวกมาเนาะ ซื้อหมวกมาใช้นะน้องขาขานี่ก็ซื้อมาใช้เนาะเราก็ชีวิตบ้านๆเราก็จะใช้แถวนี้แหละ นี่เลย นี่ใบลานเห็นไหมเขาดูเขาสอนเดี๋ยวเอาใบแก่ใบอ่อนมาทำแล้วก็โอเคนะ สีสันเขาก็โอเคเห็นไหมสวยไหมสวยเนาะ นี่อันนี้เป็นงานที่ว่าท้องถิ่นทำมานะเออนี่ไง นั่นเราไม่ได้ดูฝีมือเรารู้ รูปองค์ประกอบหลายๆอย่างเนาะฝีมืออะ ฝีมือแน่นไม่แน่นประมาณนี้อันนี้ก็ เราก็มีประสบการณ์เนาะเราก็ซื้อไปแล้วก็เอามาใช้แหละเออไม่ได้ใช้นู่นก็ใช้นี่ประมาณนี้ที่จริงเราใส่ตอนเช้าก็ได้นะหมอกก็ได้นะเพราะ เอาไปใส่คลุมหมอกก็ได้เนาะหมอกคงจะตกใส่หัวเราอะนะอืมตอนเช้าเช้าอ่ะเออถ้าเดินไปเก็บคลิปก็โอเคนะ อันนี้แค่แบนๆนี่ของผู้หญิงอันนี้มันเป็นรูปแบนๆของผู้หญิงนะอันนี้ อ๋อ นี่เลย เอาเป็นของผู้หญิง เป็นของผู้หญิง นี่ ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ตรงนี้ เนี่ยไปหมดมันก็หมดหลายตังค์อยู่นะแต่ถ้าไปแล้วไปซื้อของใช้ทางนั้นเอออันนี้ของผู้หญิงเขาจะมีนี่แต่เขาเรียกข้างในเขาเรียกอะไรเรียกหย่องนะทางเหนือนะเป็นภาษาล้านนานะ หย่องก็คือที่พยุงอ่ะพยุงก็คือหย่องหย่องก็คือเบาๆอ่ะ เบาๆที่อาศัยแต่เอาไปใช้กับผู้หญิงผู้หญิงมันจะมีมวยผม ของผู้หญิงจะมีผมยาวนะผู้หญิงทางเหนือจะผมยาวมวยมีมวยผมเขาก็เลยทำอย่างนี้ออกมาไม่รู้ภาคอื่นเขามีไหมแต่ถ้ามาจากบรรพบุรุษเดียวกันมันจะมีนะมันจะมีแบบนี้ด้วยนะ มันจะมีของใช้ของนั้นออกมาด้วยประมาณนี้เนาะ เราสู่กันฟังนะคะว่าเออประเพณีล้านนาเขาทำอย่างเงี้ยแอดก็เคยทำ เนาะ สานกระติบข้าวก็เคยสานแต่ทางเหนือเขาเรียกกล่องข้าวนะกล่องข้าวจากใบลานนะนะแต่ที่ว่าจากสานเป็นไม้ไผ่อันนี้คือภาคอีสานภาคอีสานเขาจะละเอียดไปอีกอย่างเนาะฝีมือเขาจะสวยสวยเขาจะทำหลายๆอย่างนะภาคอีสานเนาะเอาทำตะก้งตะกร้าได้แต่ทางเหนือก็ก็แค่สานเป็นเป็นตานะแบบสาน ไม้ไผ่แบบเบาๆให้เอา ให้น้าให้อาให้ปู่ย่าตายายไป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 ป่าไปเขาอ่ะเออแกจะเหมือนอย่างนั้นน่ะเนาะมันก็แตกต่างกันแต่ละเผ่าอะนะประมาณนี้เนาะ ก็มีแค่ตะกร้ามีกระบุงอ่าทางเหนือก็มีกระบุงด้วยนะ กระบุงเขาจะสวยๆนะกระบุงเขาก็ทำเองอะไรเองเนาะ ก็ใช้ได้นานนะเป็นไม้ไผ่จนโอ้โหจนจนเขาเอาย่างขาไฟอ่ะเอาย่างตรงที่เตาไฟอ่ะมันจะมอดไม่กินอะไรไม่กินมันก็จะสวยนะเอามาล้างน้ำก็หอมหอมแล้วจะปีหนึ่งเขาก็มาใช้ตอนที่หาบข้าวมาจากไร่นาจากทุ่งนาน่ะเวลาเวลาเก็บเกี่ยวข้าวสมัยก่อนเขาไป เขาอะไรเขาเขาไปใช้เขาเขาไปนวดข้าวกันอ่ะเขานวดข้าวด้วยด้วยด้วยแรงคนอ่ะสมัยก่อนเนาะพอเสร็จแล้วก็หาบเข้าบ้านสมัยก่อนไม่มีถุงปุ๋ยไม่มีหรอกไม่มีถุงปุ๋ยก็ใช้กระบุงนี่แหละใช้กระบุงนี่แหละเนาะเป็นเป็นอุปกรณ์ที่ว่าขนขนย้ายนะขนเข้าบ้านผู้หญิงก็ไปเอาไปช่วยกันอ่ะจ้างกันไป อ่ามี มีกระบุงแล้วก็ไปหาบมาก็วิ่งเข้าบ้านเขาว่าแต่ก่อนล้อเกวียนไม่ไม่ค่อยเยอะเนาะคนที่จนๆเขาก็ไม่มีนี่แหละถ้าล้อเกวียนเข้าไปไม่ได้เขาก็นี่เลยใช้แรงคนหาบกันนะประมาณนั้นได้แต่สมัยก่อนมันไม่ได้เยอะแค่ร้อยร้อยถังนี่ก็โอ้โหบูมแล้วนะแต่ก็ให้นะนะผัดเปลี่ยนกันไปไปหาบเข้าบ้านสมัยก่อนมันหาบน้ำใช่ไหมล่ะ หาบน้ำมาถึงบ้านแต่แค่ไปขนข้าวเข้าบ้านแค่จิ๊บจิ๊บสมัยก่อนเนาะมันไม่มีอะไรนี่เลยก็ก็นี่เลยนะทุกท่านไปตลาดมาไม่มีอะไรขนมจีนมีนะไม่ได้ไม่ได้หุงข้าว นี่เลยเอาขนมจีนใส่แล้วก็เอานะเอาเขาเรียกอะไรนะนู่นอะ กระเพาะปลาน่ะยังอุ่นๆร้อนๆอยู่เนาะก็เอาเทใส่เลยนะกินแค่นี้แหละทุกท่านไม่ต้องคิดอะไรมากเนาะ นี่เลยแอดก็ใส่ตรงนี้แหละจบแค่นี้เลยทำง่ายๆไม่ต้องอะไรนักหนาทำง่ายๆเองแค่นี้ แค่นี้เองเพราะเราช่วยกันอยู่ตรงนี้เนาะ จะช่วยกันไปประมาณนี้เนาะขอบคุณและขอบคุณค่ะทุกกำลังใจที่มาอยู่ตรงนี้นะคะขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุก love ที่เรามากดไลค์กดไลค์ในใครเข้ามาก็ขอบคุณใครไม่เข้ามาก็ไม่เป็นไรนะคะ ใครกลับมาก็ขอบคุณนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ ขอบพระคุณที่ยังกดไลค์กดติดตามนะมิตรภาพดีๆก็ยังเกิดขึ้นกับพวกเราเหมือนเดิมนะประมาณนี้เนาะ ขอบคุณที่ ยังเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เนาะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าเจ้าของเจ้าของไอ้ กระเพาะปลาเนี่ยเออหน้าตาเป็นยังไงนะหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวมีอีกหนึ่ง อี พี แต่เอาไปลงแถวบ้านเอาไปลงบ้านใหญ่เดี๋ยวทุกท่านค่ะลงบ้านใหญ่นะอันนี้เลยนี่เห็นไหมข้นข้นนะนะเนี่ยถุงเริ่มแล้วถุงยี่สิบบาทนะ ที่จริงเขาก็มีหมี่แหละแต่แต่หมี่เขาหมดอืมเขาหมดเนี่ยนะ เยอะนะทุกท่านเยอะมีอีกสามอีกสองถุงอะเนาะ มีอีกสองถุงอะไรก็จัดเลยค่ะ เพราะว่าหิวอยู่ในระหว่างหิวอะนะประมาณนี้ กินหน้าหนาวหน้าหน้าหนาวอะชอบนะนี่เลยน้องเขาจะทำอะไรลงตัวหมด รู้จักกันนมนานแล้วแหละเออนางก็อยู่ที่บนครอบครัวแต่ก่อนอยู่อาศัยอยู่ที่บริเวณวัดดอยขมอนะอยู่ในบริเวณวัดเลยนะทำความสะอาดในวัดจัดการวัดทุกสิ่งทุกอย่างวัดจะสะอาดสะอ้านมากเลยทุกท่านค่ะ ครอบครัวครอบครัวนี้นะ เขาช่วยนะเขาช่วยเจ้าอาวาสทุกสิ่งทุกอย่างเจ้าอาวาสเขาก็ ให้ความเคารพนะให้ที่อยู่อาศัยแล้วก็เก็บกวาดทุกอย่างถ้ามีงานในวัดเออสองผัวเมียครอบครัวนี่จะช่วยกันหมด จะไม่มีเกี่ยงงอนจะไม่มีเกี่ยงงอนเลยเขาช่วยกันแบบช่วยด้วยใจอะประมาณนี้เนาะก็ช่วยกันไปนะประมาณนี้เนาะ ก็ช่วยกันไปเลย ก็ก็ถือว่าก็ถือว่าเป็นบุญกุศลนะแต่ตอนมาสมัยนี้ไม่อยู่แล้วเนาะเขาก็ไม่อยู่แล้วเขาก็อพยพไปออกมาจากพื้นที่ตรงนั้นเนาะคือเจ้าอาวาสเจ้าอาวาสคนเก่าแก่เขาเขามรณภาพไปแล้ว เนาะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ไม่เหมือนเดิมอ่ะนะประมาณนี้เนาะมันไม่เหมือนเดิมจริงๆอ่ะนะอะไรไม่ต้องไปยึดติดเนาะทุกสิ่งทุกอย่างทุกท่านค่ะอันนี้ก็คือเล่าสู่กันฟังว่ามันเป็นแบบนี้นะ สุดท้ายท้ายสุดนะประมาณนี้เนาะ นี่เราสู่กันฟังว่าสิ่งเล็กๆน้อยๆนะนั่นเลยไอ้ก็จัดการแค่ง่ายๆนะ น้องเขาเป็นคนจังหวัดไหนเนาะลืมไปละ ลืมไปละถามเขาก็ลืมแล้วนะ เขาก็ยังไม่พูดภาษาภาษาถิ่นเราเราไม่ค่อยได้นะแต่ฟังออกนะน้องเอาฟังออก ฟังออกแต่ถ้าอ่าที่ว่าไปตักน้ำทิพย์แฟนเขานะแฟนเขากับลูกเขาอะ เออเราเราอยู่ในหน่วยงานเราเราเคยไหว้วานเขาอะนะว่าสมมติว่าสมัยก่อนเขาใช้แรงใช่ไหมเขาต้องขนลงมานะจากยอดดอยนู่นนะเอาน้ำจากยอดดอยลงมานะ เนี่ยครอบครัวเขาเนี่ยได้เงินพิเศษก็ตรงนี้แหละเนาะ ที่ว่าเออจะช่วยกันทำอยู่ตรงวัดทำประคุณประโยชน์อะไรก็งานวัดเขาก็ช่วยนะไม่ใช่ว่าเขาเห็นแก่ได้นะเพราะหนึ่งปีเขามีแค่รายได้แค่นั่นแหละแค่ ไม่กี่ไม่กี่เดือนอะที่ที่จะมีงานส่งน้ำพระธาตุตรงเนี้ยเออไม่กี่เดือนเอง ก็แค่ไม่กี่เดือน ไม่กี่ไม่กี่ครั้งเออถ้าถ้าหมดในเทศกาลแล้วก็ไม่มีสามวันติดติดกันก็แค่นั้นแหละ เนาะคนเราอยู่ด้วยกันอาศัยกันนะว่าคนเป็นคนเก่าคนแก่ก็น่าจะเอื้ออาทรกันประมาณนี้เนาะแต่ตอนนี้เขาก็ไม่อยู่ละทุกสิ่งทุกอย่างนะ สิ่งทุกอย่างประมาณนั้นเราก็เล่าสู่กันฟังเนาะมันไม่มีเรื่องอะไรร้ายแรงหรอกประมาณนี้เนาะ เล่าสู่กันฟังว่าเราเคยคุ้นเคยกันเราก็ยังมีมิตรภาพที่ดีๆที่เอื้ออาทรกันเจอกันก็ยังอุดหนุนค้ำจุนกันแล้วก็ช่วยเหลือกันมาตลอดประมาณนี้เราก็ไม่เคยไม่เคยจะอิจฉาตาร้อนหรือว่า มีอะไรเราก็ช่วยเหลือกันนะครอบครัวเราก็ยัง ไปมาหาสู่กันเจอกันอยู่ตากับยายก็ยังตาไม่ค่อยแข็งแรงละยายก็โอเคอยู่ประมาณนี้เนาะ อืมแล้วก็ตลาดนี้ก็เป็นตลาด ในหมู่บ้านตำบลของเรามันกว้างนะน้องก็มายึดตรงเนี้ย มาอยู่ตรงนี้ก็อยู่ยาวเลยนะนั่นเขาน้องก็มีรถพ่วงรถ มอไซค์พ่วงเขาเข้าได้มาซ้ายแล้วก็เข้าได้เนาะแต่มันจะยุ่งยากที่หนึ่งก็มากางโต๊ะกางเต็นท์เอ้ามันก็ประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมงก็ ก็วายละนะมันก็เริ่มต้นในตีห้าครึ่งถึงหกหกโมงก็เริ่มมาละเริ่มมาตั้งร้านกันนะ ก็อยู่แค่ครึ่งวันประมาณนี้เนาะใครไปใครไปแต่ไปแต่เช้าๆก็โอเคก็ได้ได้เดินตลาดเยอะแต่ถ้าใครไปสายเมื่อกี้แอดเอาไปสายเนาะเพราะว่าลงพรีเมียร์แล้วประมาณสิบโมงสิบโมงกว่าแล้วไปอ่ะมันก็ยังทันอยู่เนาะ ตอนแรกก็จะไปเอาของไปคืนเออเอาไปเอามาไปดูที่ เออมันก็โอเคไม่ได้คืนแล้วแหละของเขามีแล้วก็เอาเพิ่มประมาณเนี้ย ไปโดนใจอีกแล้วก็เอาเอาเพิ่มประมาณเนี้ยเนาะ หลายสิ่งหลายๆอย่างเราก็โอเคนะมันไม่มีอะไรมากมายหรอกเนาะ จิตใจถ้าเราเอื้ออาทรกันมีอะไรเราก็คิดถึงกันนะถึงว่าเราจะ บางครั้งเนาะมิตรภาพที่เราเกิดขึ้นในโซเชียลเหมือนกันเราไม่เคยเห็นหน้าเห็นเห็นหน้าค่าตาแค่คำพูดหรือกิริยาวาจาเราก็อ่านออกเนาะเราก็ รู้ว่าคนนั้นนิสัยยังไงนะนิสัยยังไง มาด้วยมิตรภาพหรือมา <laughs> หลายๆสิ่งหลายๆอย่างแล้วถ้าไม่มาไม่ ไม่มาชอบมาพากลอ่ะมันไม่นานหรอกมันก็จากกันไปมันประมาณว่าแอดก็มีมีลางสังหรณ์แหละเออถ้าจะเป็นมิตรภาพนะ ยังไงยังไงทะเลาะกันแค่ไหนผิดใจกันแค่น้อยใจกันแค่ไหนน้อยกันแค่ไหนมันก็กลับมานะไม่นานไม่เกินไม่กี่วันแหละเราก็ปรับความเข้าใจกันเนาะแต่ถ้าสมมติว่าเออมาแล้วก็ มาตั้งแง่ตั้งงอนนู่นนี่นั่นมันกันมันก็อยู่กันไม่นานอ่ะนะอยู่กันไม่นานโดยไม่เอาโดยโดยที่ว่าเอาอารมณ์อยู่เหนือเหตุผลมันก็ไม่โอเคนะ ทุกคนต้องต้องนั่งใจแล้วชั่งใจกันให้แน่นเนาะเอาเขาใจเขามาใส่ใจเราใจเรามาใส่ใจเขาเนาะ คนเราอยู่ด้วยกันก็ให้สมัครสมานรู้รักสามัคคีแบ่งปันกันอันนี้เป็นเป็นเจตนารมณ์ของแอดที่ตั้งตั้งมาตั้งแต่แรกกันนะเออแอดก็บอกว่าเออถ้าอยู่ยังไงก็ไม่เคยทะเลาะไม่เคยทะเลาะกันจนรุนแรงไม่มีนะ แต่ถ้ามีก็ก็ก็ขออยู่เงียบๆออกมาเงียบๆก็แล้วกันเนาะเราไม่อยากมีประเด็นอะไรทั้งสิ้น อืมเราไม่อยากไปแข่งแย่งชิงดีไม่ไม่ไม่อยากเป็นตัวเต็งตัวเด่นอะไรสักอย่างหรอกที่จริงอ่ะเรามีประสบการณ์ที่เราจะแบ่งปันก็แค่นั้นไม่มีเจตนาจะไปลบหลู่หรือแย่งหน้าที่ของใครของมันของใครใครจะเป็นอันนู้นอันนี้ใครจะแนะนำอันนู้นอันนี้ก็ก็ก็แล้วแต่ แต่เราไม่มีเจตนาที่ว่า จะไปแย่งไปชิงไป ไปทำตัวเด่นดังเราไม่เคยคิดอย่างนั้น เราก็อายุเยอะแล้วถึงถึงบอกว่าอายุอารมณ์ที่อารมณ์ อารมณ์หรือลมหายใจที่เหลือเราจะทำคุณงามความดีตรงนี้ เอาไว้ให้ลูกหลาน เนาะให้เห็นไว้ในช่องว่าเราทำอะไรกันเออเราคิดอะไรกันช่วงที่เราอยู่เป็นเป็น เป็นสวที่ว่าใกล้ฝั่งแล้วอะเออคุณทำอะไรไว้ข้างหลังคุณงามความดีเคยสร้างไหมเคยสร้างคุณงามความดีไหมสร้างสิ่งที่มันสร้างสรรค์ไหมหรือว่า เป็นข้อคิดที่ไม่สร้างสรรค์ก็ประมาณนี้เราก็ไม่ได้อดรู้อดเก่งอดฉลาดกว่าใครๆหรอกเนาะเราก็เป็นคนพื้นๆบ้านนี่แหละโง่ด้วยซ้ำซื่อบื้อด้วยซ้ำไปนะนี่ก็กินก็กินแบบบ้านๆเห็นไหมห้าสิบบาทอ่ะกินได้สองสามมื้อแค่นี้แหละ แค่นี้แหละเหลืออีกสองถุงนั่นแหละก็ยังเอาไปประทังชีวิตนู่นน่ะน่าจะพบค่ำนู่นน่ะมั้ง นี่เหลืออีกนะขนมจีนอ่ะสิบห้าบาทเห็นไหม สิบห้าบาทซื้อมาสองแพ็คก็นั่นแหละสิบห้าบาทก็ กะอีกห้าสิบบาทมันก็ หกสิบห้าบาทกินได้สองมื้อแล้วก็สองมื้อได้สามมื้อเราก็หารไปมันก็อยู่ได้มันก็อยู่ได้แค่นี้ไม่ต้องไปกินหรูอยู่แพงเนาะชีวิตที่เหลือแล้วก็ โอ้ยมันผ่านมาเยอะแล้วอย่าอย่าไปใส่หน้ากากอย่าไปสร้างภาพอะไรทั้งสิ้นเลย ไม่ได้คิดไม่ได้นอยไม่ได้อะไรใครทั้งสิ้นไม่ได้บูลลี่ไม่ได้เอาอ้างชื่ออ้างนั่นใครไปจะไปย่ำยีใครก็ไม่มี เราเป็นคนแค่ง่ายๆนะประมาณนี้อือฮึ เนาะ สมัยก่อนเรารุ่งเรืองร่ำรวยเราก็มีทุกอย่างแหละเออ เราก็มีแหละแต่เรามันผ่านมาแล้วไงผ่านมาแล้วมันเอาคืนไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะแต่ที่แน่ๆเราไม่ได้สร้าง เราก็ได้มีแต่สร้าง สร้างฐานะ เนาะสร้างฐานะที่เราจะเป็นปึกแผ่นหลังจากเราเกษียณอายุราชการแล้วหรือว่าเราจะไม่มีแรงเราจะไม่มีเงินเดือนเราก็ปูพื้นฐานมาทุกสิ่งทุกอย่างโดยที่ว่าต้นชีวิตเราอะเติบโตได้เราเริ่มค่าได้ศูนย์เราไม่มีอะไรเราพ่อแม่ก็ไม่มีอะไรมีแต่ของปู่ย่าตายายเขาก็แบ่งให้ลูกให้ลูกเขาอะแต่ละคนเนาะ อย่างมีสมมติว่าปู่ย่าตาทวดมีเยอะแต่เขาแบ่งให้ลูกเขาอะคนละสิบไร่สิบไร่แล้วแล้วก็ตาทวดอะแล้วก็มายายยายก็มีลูกอีกห้าอีกหกเขาก็แบ่งไปนะถ้าสิบสองไร่ก็ได้คนเท่าไหร่หกไร่ได้คนเท่าไหร่ถ้ามีหกคนก็ได้คนละไร่ประมาณเนี้ย แต่ถ้าใครเลี้ยงเลี้ยงตากับยายจนไม่ไม่ออกเรือนอยู่ตรงนั้นเขาก็ยกให้คนนั้นแหละเยอะกว่าคนอื่นก็ดูแลกันไปแต่แม่แม่ไม่สามารถจะไปดูแลตากับยายได้เพราะน้องก็ยังอยู่น้องผู้ชายอยู่กับ ยายอีกสามคนแต่อีกแอนน้าชายอีกคนหนึ่งก็ออกเรือนไปละเขาก็ เขาก็ไม่เอาทรัพย์สินตรงนี้ก็ยกให้อีกน้องอีกคนหนึ่งแต่นะคนที่ผู้ชายคนรองมาก็เหมือนกันมีครอบครัวเขามีฐานะที่เขาก็ไม่เอายกให้น้าคนคนที่ คนที่ห้าเนาะคนที่ห้าเขาก็รับไปคนที่หกคนที่หกเป็นคนเล็กก็แต่งงานก็ออกเรือนไปแต่นะคนที่คนที่ห้าอยู่กับยายนั่นแหละคนนั้นแหละได้เยอะ นั่นเลยคนนั้นได้เยอะแต่มาแบ่งเอาที่อยู่ที่แม่ทุกวันเนี้ยเนี่ย มาแบ่งเอาอีกเนี่ยนะคนนี้ก็จะรู้สึกว่าเห็นแก่ตัวนิดนึงแม่ก็ก็ให้แม่เขาก็ไม่พูดหรอก แม่เขาก็ให้แม่มีสี่สิบตารางอ่ะมีมีงานหนึ่งอ่ะมาแบ่งอีกหกทุกคนเอาหมดอ่ะทุกคนมาแย่งเอาของแม่แม่ก็ให้สุดท้ายท้ายสุดก็นั่นเลย เนาะเอาไปนู่นเอาไปทำอะไรปู้ยี่ตู้ยำจนจนจนเอาคืนไม่ได้นะกรมบังคับคดีเขาประกาศจะยึดนู่นนี่นั่นแต่แอดก็ไปวิ่งเอามานั่นแหละที่คุยให้ฟังนั่นแหละโดยที่เราไม่ได้สร้างอ่ะเราเป็นหัวเดียวกันเทมรีบเราเป็นลูกผู้หญิงเราก็ยังดึงเอามาให้ให้แม่เนาะแม่มาเสียชีวิตตรงนั้นน่ะเนาะลมหายใจตรงนั้นเราพอได้มาแล้วโฉนดได้แล้วก็วิ่งให้แม่ตอนนั้นแม่อยู่ที่วังน้ำเขียวไงวิ่งเอามาให้แม่นั่นเลยเนาะพูดไปก็สาวไส้ให้กากินเนาะแต่เรื่องของเรื่องมันผ่านไปแล้วแต่ทุกวันนี้เราก็สร้างฐานะมาเราก็ภูมิใจสิ่งที่เรา ได้มาด้วยน้ำพักน้ำแรงนี่คือที่เรามุ่งมั่นแล้วก็เก็บเกี่ยวผลประโยชน์เก็บแออดออมนะอดอดออมดีกว่าเนาะอดกลั้นอดออมมาจนถึงทุกวันเนี้ย แล้วก็มีลูกเนาะลูกแฟนก็เสียเราก็นั่นแหละอยู่กับลูกเลี้ยงลูกมาน่ะเราเป็นลูกไอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวมาตลอด เลี้ยงลูกมาตั้งแต่ลูกอายุหกเดือนแล้วก็นี่แหละทำงานราชการน่ะอ่ะ เงินเดือนนิดหน่อยนี่แหละเราก็อดออมอดกลั้นเนาะเราไม่ต้องไปจ่ายอะไรฟุ่มเฟือยฟุ่มเฟือย จ่ายเกินตัวประมาณเนี้ยเนาะสุดท้ายท้ายสุดแอก็มาติดหนี้เพราะว่านั่นแหละของพี่ๆน้องๆที่เราไม่ได้สร้างนั่นแหละเล่าสู่กันฟังนะอันนี้มันเป็นเรื่องเรื่องที่ว่าเออมันน่าขบคิดเราเอาไว้เป็นอุทาหรณ์เนาะ น้องนุ่งเรารักเขาเขาไม่ค่อยรักเราหรอกเออประมาณนั้นเขาก็เอาตัวรอดเขาเขาก็ ต่างคนต่างมันจะหลุดแล้วเขาก็หนีต่างคนต่างหนีไปคนละทิศละทางแล้วให้เราอยู่ปักหลักเพราะเราย้ายไปได้เพราะเราทำงานที่นี่เราทำงานที่เทศบาลเราย้ายไม่ได้เพราะพวกเขาย้ายไปได้ตรงนู้นน่ะเศรษฐกิจไม่ดีเออตรงนั้นน่ะนะเขาก็ย้ายไปเรื่อยแต่แต่ของเรามันไม่ย้ายอย่างนั้น เราทำงานที่ประจำเราก็ต้องอยู่ที่เดิมถึงว่าบ้านแม่จะโดนยึดอะไรเราก็ต้องเอาออกมาให้ได้เราก็ไปวิ่งเต้นเนาะวิ่งเต้นเงินไม่มีไม่มีก็ต้องวิ่งอันนี้ผ่านมาตั้งแต่ปีห้าสองแล้วเล่าสู่กันฟังเนาะสุดท้ายท้ายสุดมา ปีหกสองเอาออกมานะนั่นเลยปีหกสองเอาออกมา ไปไถ่สิบหลังจากสิบปีที่ที่เขาเอาไปกันนะนะ แล้วก็ไปเอามาพอเอามาปุ๊บอืมทุกวันนี้แหละ รู้เนาะสวรรค์นรกมีจริงอันเนี้ย ดีเราชอบใช้บัตรเสือกนี่นี่ประมาณนี้ก็รู้เล่าสู่กันฟังว่าแอดทำหน้าที่ดีที่สุดแล้วแหละทำมาทุกวันนี้ก็ถือว่าเราทำดีที่สุดแล้วแหละ เราไม่ชอบไปเก่งแย่งชิงดีเราก็จะยอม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 ได้ก็ยอมยอมไม่ได้เราก็เงียบแค่นั้นเองถ้าไปต่อกรต่อไฟเอาน้ำไปราด ราดกองไฟอ่ะน้ำน้ำน้อยย่อมแพ้ไฟตรงนั้นอ่ะ น้ำน้อยย่อมแพ้ไฟนะจะบอกให้เราก็อุตส่าห์อ่ะโอเค แค่นั้นจบประมาณเนี้ยอืม เนาะมันจบที่ใจเราทุกสิ่งทุกอย่างถ้ามันจบที่ใจเราไม่ต่อกรแล้วเอาเถอะ แค่ไหนก็แค่นั้นอันนี้ไก่ที่เหลือเมื่อวานนี้ก็ยังเหลือแล้วก็กินคู่กับตัวนี้จบทุกนั่นค่ะ นู่นนะนะได้สองมื้อได้สามมื้อนะอ่าเมื่อวานนี้ก็เมื่อวานนี้ตอนเย็นก็กินนะนะ กินไก่กับ กินไก่กับน้ำพริกตาแดงเมื่อวานนี้ก็เหลือเนาะเอามาตอนนี้ก็เหลืออีกสองชิ้นนะนะไก่เมื่อวานนี้ห้าสิบบาทเนาะ นั่นก็กินไก่กลุ่มเนี้ยจบแค่นี้แหละเออที่เรามีแค่นี้แหละเนาะ นี่เลยกระเพาะปลาแล้วก็กินแค่นี้จบไม่มีอะไร นะ อยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกินกินเพื่ออยู่แค่นั้นเองนะนั่นก็มีหน่อมงหน่อไม้ก็ขนมจีนก็โอเค กินได้สไตล์เราอ่ะง่ายๆ แต่พริกก็ใส่นะน้ำส้มใส่ ไม่มีลิ้มรสเลยเด้อทุกท่านค่ะคือกลมกลืนกันหมดอ่ะอร่อยอ่ะลงตัวประมาณนั้นอ่ะ ไม่เปรี้ยวไม่เผ็ดไม่อะไรทั้งสิ้นอ่ะคือลงตัวพอดีอ่ะ นี่เลย ก็ไม่มีอะไรมากมายเนาะแอดก็มาเล่าสู่กันฟังแอดก็กินง่ายอยู่ง่ายบอกไปทำอะไรมาเนาะเราไม่นั่งนั่งตรงเนี้ยเราก็ คุณภาพของคลิปเราก็เอามาเอามาพูดคุยกันแค่นี้เนาะเราไม่มีอะไรเราก็ไปหาคลิปมาทำลงส่งงานแค่แค่นั้นเองนะ ขอบคุณแล้วขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุก love นะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกท่านทุกคนขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุก love ที่มากด subscribe กับ subscribe ชมเข้าชม premiere ในวันนี้นะคะขอบคุณและขอบคุณค่ะไปก่อนนะคะสวัสดีและสวัสดีค่ะบ๊ายบายก็ความยาวก็แค่ยี่สิบสามนาทีแค่นั้นเองเนาะสุขสวัสดีเนี่ยนั่นเลยก็ไปก่อนนะคะ สวัสดีและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายรักทุกท่านทุกคนนะจุ๊บจุ๊บด้วยรักและห่วงใย จากแอดแม่นมชีวิตเรียบง่ายนะคะไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ ก็แค่ยี่สิบสามนาทีนะคะแอดก็จะจบคลิปนี้นะคะยี่สิบสามนาทีตรงเป๊ะเป๊ะก็จะบายบายกันเลยบ๊ายบายจ้าจุ๊บจุ๊บ